น้ำอุ่นขอนำเสนอ ตอนหนูนิดไม่ยอมแปรงฟัน ต้นฉบับโดยลำพูแสงลบ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของหนูนิดไปทำงานที่ต่างจังหวัดหนึ่งอาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่จึงฝากให้พี่สาวนั้นดูแลหนูนิด ระหว่างที่พี่สาวกำลังทำความสะอาดบ้าน พี่สาวก็เดินมาเห็นหนูนิดทำขนมหกเลอะเทอะเต็มไปหมด พี่สาวจึงได้ตักเตือนหนูนิดว่า นี่หนูนิด เวลากินขนมอ่ะ ระวังอย่าให้มันหกลงพื้นสิ พี่อุตส่าห์กวาดให้เลยนะเนี่ย
อ้าวจริงเหรอคะ งั้นหนูขอโทษนะคะพี่วันหลังหนูจะระวังให้มากกว่านี้นะคะ
จ้า แต่ว่าหนูนิดก็อย่ากินขนมเยอะมากนะ เดี๋ยวฟันผุขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะ
ค่ะพี่สาว
ตกดึก หนูนิดได้อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวนอน แต่หนูนิดแอบหยิบขนมขึ้นมากินบนที่นอน พอพี่สาวขึ้นมาเห็นนั้น เธอก็ตกใจมากๆที่เห็นหนูนิดกินขนม เธอจึงเข้าไปตักเตือนหนูนิดอีกครั้ง หนูนิด อย่ากินขนมก่อนนอนสิ เดี๋ยวก็ฟันผุหรอก
ค่ะพี่สาว เดี๋ยวหนูกินขนมเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปแปรงฟันละค่ะ
แน่ใจนะหนูนิด กินเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะ ระวังฟันผุล่ะ
ค่ะพี่สาว เดี๋ยวหนูขอนอนก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เช้าวันต่อมา หนูนิดตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดฟัน หนูนิดปวดฟันมากๆ จึงร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
ฮือฮือฮือปวดฟันจังเลยฮือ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 
พี่สาวได้ยินหนูนิดร้องด้วยความเจ็บปวด พี่สาวจึงรีบขึ้นไปดูอาการหนูนิดบนห้อง ปรากฏว่าหนูนิดปวดฟันมากๆเลย
ฮือฮือพี่สาวช่วยหนูด้วยนะคะฮือฮือ
โอ้ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะหนูนิด ปวดมากไหม
ฮือฮือปวดมากๆเลยค่ะพี่
เฮ้ย พี่บอกแล้วว่าอย่ากินขนมตอนดึก เดี๋ยวฟันผุพี่ก็เตือนแล้ว เอาละ ไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอแล้วกันนะ
ค่ะพี่
คลินิกทำฟันแห่งหนึ่ง พอหนูนิดถึงคลินิก หนูนิดก็กลัวคุณหมอฟันมากๆเลย คุณหมอฟันรู้ว่าหนูนิดต้องกลัวคุณหมอฟันแน่ๆ คุณหมอฟันจึงยื่นตุ๊กตาให้หนูนิดกอด แล้วหนูนิดก็รับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พอคุณหมอได้ลองตรวจฟันของหนูนิด ปรากฏว่า ฟันของหนูนิดนั้นผุหนึ่งซี่ คุณหมอจึงบอกหนูนิดว่า เฮ้ยยังโชคดีนะที่หนูนิดมาโรงพยาบาลทัน ไม่งั้นน่ะหนูนิดได้ถอนฟันหนึ่งซี่เลยนะ
อืมน่ากลัวจังเลยค่ะหนูไม่อยากถอนฟันเลย
หลังจากที่หนูนิดตรวจฟันเสร็จ คุณหมอก็ให้คำแนะนำหนูนิด หนูนิด ถ้ากินขนมแล้ว วันหลังก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะ จะได้ไม่ฟันผุอีก โอเคไหม
โอเคค่ะคุณหมอ หนูสัญญาว่าหนูจะแปรงฟันทุกๆวันนะคะ
ค่ะ ดีมากลูกหนูนิด พยายามเข้านะ สู้ๆ หลังจากนั้นเป็นต้นมา หนูนิดก็ไม่กินขนมอีกเลย หนูนิดก็แปรงฟันทุกๆวันก่อนนอนและตอนเช้า จนหนูนิดอาการดีขึ้นในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรมีวินัยในตนเอง และควรแปรงฟันก่อนนอนและตอนเช้าเพื่อที่ฟันจะได้ไม่ผุนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน